อย่าลืมนะคะ 24 นี้เจอกันนะคะในไลฟ์สดนะคะที่นี่นะคะ เวลา 4 ทุ่มเรไรจะมาแจกเสื้อที่ยังมีอยู่นะคะ เป็นเสื้อฉลอง600,000 ผู้ติดตามนะคะ ทางเรไรแฟนเพจนะคะ เป็นเสื้อที่ระลึกนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ทุกคนใครที่มีก็คือว่าโชคดีไป ใครที่ไม่มีก็เสียใจด้วย เพราะว่าเราทำมารุ่นเดียวแล้วหมดเลยนะคะ เป็น จะบอกว่า ทำมารอบเดียวมีแก้ว แต่เรายังมีแก้วอยู่ แต่แก้วเนี่ยเดี๋ยวเรไรจะมา อัดวิดีโอแล้วก็มาบอกรายละเอียดกันแล้วกันนะคะ ว่าขายใบเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แต่เสื้อเนี่ยเรไรจะแจกฟรีนะคะ ใครที่เข้ามาในวันที่ 14 นี้เรไรจะสุ่มแจกนะคะ มีเหลือไซส์อะไรบ้างมีแค่2ไซส์เท่านั้นนะคะ ได้อะไรไปก็เอาไปก่อนแล้วกันนะคะ และเดี๋ยวมีเสื้อมาจุ๊บนี่มาด้วยกับเพลง เรไรของเรไรนะคะ ที่ปล่อยออกไป ใครที่ฟังนะคะเรไรก็ขอขอบคุณมากๆทางช่องทาง YouTube V6 Music นะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ที่คอยไปปั่นวิวให้นะคะ แล้วก็อาจจะมีแมสนะคะแมสมาจุ๊บนี่มาด้วยไว้แจกนะคะ ใครที่ไปที่งานเรไรก็แจกให้นะคะ ใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดเรไรก็จะสุ่มแจกให้ วันที่ 24 นี้เจอกันนะคะ เพราะว่าเราจะแจกของก่อนวันคริสต์มาสเพราะว่าวันคริสต์มาสเรไรมีงานนะคะ วันคริสต์มาสเรไรมีงานที่สะพานข้ามแม่น้ำแควที่บูธโตโยต้ากาญจนบุรี ใครที่เป็น FC เรไรใครที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าใครที่จะไปเที่ยวงานสะพานนะคะ เลือกไปเที่ยววันที่ 24 25 นะ เพราะว่าจะได้เจอเรไรไลฟ์สดด้วยนะคะ แล้ววันที่ 15 น่ะที่งานสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยเขามีนะแอดคาราบาวเต็มวงด้วยนะคะ ไปดูเรไรจบแล้วไปรอดูนะแอดคาราบาวกันต่อนะคะ ไปเจอกันได้ที่บูธโตโยต้านะคะเรไรจะมาแจกของก่อนแล้วกันเพราะวันที่ 5 เรไรไม่ว่างจริงๆนะคะ วันที่ 14 เราจะมาเจอกันในไลฟ์นี้นะคะ ที่นี่นะคะแจกเสื้อ ที่ระลึกนะคะ 600,000 ผู้ติดตามทางเรไรแฟนเพจและใครที่เข้ามาติดตามเรไรนะคะ ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะคะ Facebook หลักเรไรชื่อว่าเรไรไลฟ์สดนะคะ search เข้าไปพิมพ์เข้าไปนะคะ ไปติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะเรไรเล่นแค่2เฟซเท่านั้นนะคะ ก็คือ Facebook เรไรไลฟ์สดและเรไรแฟนเพจเท่านั้นเฟซปลอมตั้งขึ้นปลอม หรือว่าจะไปหลอกลวงใครไปทำอะไรไม่ดีเรไรไม่รับผิดชอบนะคะ เพราะว่าเรไรได้บอกทุกคนไปเรียบร้อยแล้วออกสื่อแล้วเรียบร้อยนะคะว่าเรไรเล่นแค่2เฟซนี้เท่านั้นจะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น กับคนที่บอกมาว่าเรไรไปโกงอันนั้นไม่ส่งของอันนี้ไม่มีแน่นอนเรไรเชื่อว่า FC ของเรไรทุกคนในนี้เป็นพยานให้กับเรไรได้นะคะ ขอร้องจริงๆนะคะเรไรไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยนะคะแล้วก็พยายามส่งมอบความสุขให้กับทุกคนมาตลอดทุกคนนะคะที่อยู่ในนี้แล้วคิดที่จะทำนะคะเรไรต้องขอร้องจริงๆว่าอย่าทำร้ายเรไรเลยนะคะเรไรก็ไม่มีอะไรจะแบบ ไม่มีอะไรที่อยากจะทำให้มันดูแย่แล้วก็เสื่อมเสียนะคะเรไรก็ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าคนที่เอารูปของเรไรไปโพสต์หรือว่าไปทำอะไรต่างๆเนี่ย เรไรก็ ขอร้องว่าอย่าเอารูปเรไรไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะคะและถ้าใครที่เอารูปเรไรไปโปรโมทไปช่วยให้มีคนติดตามเยอะขึ้นหรือว่าไปทำแต่สิ่งดีๆเนี่ยเรไรก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมเรไรแล้วก็เอารูปเรไรไป เป็นกำลังใจในแต่ละวันแล้วก็เอาไปโพสต์ในสิ่งที่มันดีๆเรไรก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะเรไรก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเรไรไม่ใช่เฟซปลอมพวกนั้นแน่นอนนะคะล่าสุดนี้ค่ะมีเฟซปลอมขึ้นมาชื่อว่าเจ๊ใจบุญ นะคะมีรูปเรไรเพียบเลยนะคะตักเตือนกันไปแล้วนะคะบอกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราฟ้องพรบคอมอย่างเดียวนะคะไม่มีการ ออมชอมหรือว่า ไกล่เกลี่ยอะไรทั้งสิ้นนะคะเรไรไม่ยอมนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันใครพบเจอใครเห็นนะคะ ว่าใครเอาเฟซปลอมเรไรไปทำไปขึ้นปกไปทำอะไรไม่ดีช่วยเข้าไปตักเตือนถ้าเห็นตักเตือนให้เรไรด้วยนะคะหรือว่าแคปหรือว่าเก็บหลักฐานมาให้เรไรดูหน่อยก็แล้วกันนะคะเรไรก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะวันนี้ จบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันช่วงนี้เรไรมีงานนะคะแล้วก็มีไปสัมภาษณ์รายการด้วยเรไรก็ขออนุญาตเก็บเสียงพักเสียงบ้างนะคะก็พรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ วันที่20เรไรมีซ้อมวงอีกหนึ่งรอบแล้วก็วันที่22เรไรมี งานแถลงข่าวนะคะที่เราจะไปงานเขาดาวที่อ่างเก็บน้ำพัทยากันนะคะวันที่22นี้เรไรมีงานแถลงข่าวแล้วก็23นี้เรไรมีงานภายในนะคะเป็นงานเลี้ยงปีใหม่นะคะกับบริษัท รัฐกรุ๊ปรัฐอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแถวแยกแครายนะคะเต็มวงเต็มแบนด์นะคะแล้วก็วันที่15 24นะคะมีสัมภาษณ์รายการที่ช่องอมรินทร์ทีวีนะคะแล้วก็วันที่25เนี่ยเจอกันที่งานสะพานข้ามแม่น้ำแควที่บูธโตโยต้านะคะภายในงานสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยนะคะใครอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจเรไรกันด้วยแล้ววันที่20เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วแล้วก็วันที่30นะคะเจอกันที่อ่างเก็บน้ำพัทยานะคะเป็นงานเขาดาวนะคะวันที่30เจอกันเต็มวงเต็มแบนด์แน่นอนมีศิลปินเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็วันที่31ใครอยู่แถวสุรินทร์นะคะก็ไปเจอกันที่ยารีน่าสุรินทร์ได้ก็แล้วกันนะคะไปเขาดาวพร้อมๆกันนะคะฝากทุกคนติดตามเรไรด้วยก็แล้วกันใครที่เข้ามาในเรไรแฟนเพจแล้วใครที่ยังไม่ได้กด ถูกใจหน้าแฟนเพจให้เรไรช่วยไปกดถูกใจให้เรไรหน่อยนะคะตอนนี้มีผู้ติดตามจะ 700,000 แล้วแต่ว่ามีคนกดถูกใจให้เรไรแค่ 200,000 กว่าเองนะคะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะคะวันนี้ไปละขอบคุณทุกคนนะคะนอนหลับฝันดีขอให้โชคดีทุกๆคนกันแล้วกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณแอดมินทุกคนด้วยนะคะขอบคุณดาวทุกดวงขอบคุณมาลัยออนไลน์ที่โอนมานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ